ความอยากของผู้คนเป็นเหตุให้เกิดอะไรหลายๆอย่างที่มันแปลกประหลาด โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆโรคระบาดต่างๆก็คือธรรมชาติแปรปรวนผันผวนเปลี่ยนแปลงเร็ว มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วเกิดอะไรอะไรต่างๆกระทันหันก็มาจาก เหตุเพราะว่าพวก ความอยากนี่แหละเป็นเหตุ ความอยากของผู้คนนี่แหละเป็นเหตุ เพราะว่า คือเมื่อ เมื่อก่อนเนี่ยอะไรอะไรคือมันก็ไม่ได้รุนแรงนะคืออย่าง ทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยไปตามระบบของธรรมชาติมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เนี่ย มันไปเร็ว มันไปเร็ว ภูเขาก็พังทลายเร็วน้ำแข็งก็ละลายเร็ว ทีนี้ก็คืออากาศเนี่ยมันก็มันก็รุนแรงก็คือผันผวนเปลี่ยนแปลงเร็ว ปุบปับแล้วก็ มันก็ คือหนาวหิมะตกหนักขึ้นหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่มัน ไม่คงไม่แน่นอนของมันนะนะ คือมันเปลี่ยนเร็วนั่นแหละก็มาจากอันนี้แหละ ธรรมชาติที่มัน เมื่อก่อนเนี่ยทำเมื่อก่อนเนี่ยธรรมชาติมันสมดุลของมัน สมดุลของมันดีมันไม่มีความรุนแรงเหมือนอย่างนี้ แต่เพราะว่าระบบของธรรมชาติมันถูกทำลาย อะไรต่างๆนี่คือมันก็เลยรุนแรงมากยิ่งขึ้น ในทะเลนี่ก็มีขยะใช่ไหมปกติขยะไม่น่าจะอยู่ในทะเลคือก็มันมาจากความอยากของผู้คนไงมันเป็นเหตุเหตุเหตุให้ธรรมชาติเนี่ยคือเราต้องมองธรรมชาติ ธรรมชาติลมดินฟ้าอากาศธรรมธรรมชาติของดินน้ำลมไฟเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าผู้คนนี่แหละคือตัวทำลายตัวทำลาย ตัวทำลายดินน้ำลมไฟก็คือคนทีนี้ก็คือดินน้ำลมไฟมันก็เลยผันผวนเร็ว คลื่นทะเลสึนามิก็เกิดอุทกภัยร้ายแรงภูเขาก็พังทลาย เร็วแล้วก็มีการสูญเสียเยอะเพราะว่าเขาไปตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่าแล้วต้นไม้มันจะมีไปกั้นภูเขาไปกั้นดินไม่ให้มันไหลแรงไหลเร็วได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะแล้วก็ต้นทะเลพวกนี้ก็คือ มันก็มีผลด้วยเพราะว่าความสมดุลของในทะเลมันต้องมีสัตว์ที่มันสมดุลกันอยู่แล้วสัตว์ไล่ ล่ากันแต่ว่าผู้คนนะก็คือมันทำการประมงทำอะไรพวกนี้ทิ้งองทิ้งอวนทำลายปะการังอะไรพวกนี้คือปะการังมันก็เป็นมันเหมือนกับปอดของทะเลใช่ไหม มันหลายเรื่องหลายราวพวกผู้คนมันสร้างหลายเหตุหลายเรื่องราวความอยากของผู้คนเนี่ยมันทำลายทุกอย่าง ทำลายระบบธรรมชาติเมื่อธรรมชาติมันถูกทำลายลงเนี่ยมันมันซ่อมแซมมันไม่ทัน เพราะการทำลายเนี่ยสังเกตว่าการสร้างตึกนี่ใช้เวลานานแต่เวลาทำลายเขาระเบิดตูมเดียวนี่คือมันพังหมดเลย คือทำลายนี่มันทำลายได้เร็วแต่แต่การฟื้นฟูเนี่ยมันใช้เวลา เหมือนอย่างพวกเหมือนอย่างพวกน้ำมันพวกแร่ธาตุอะไรต่างๆที่อยู่ในอยู่ในดินเนี่ย อยู่ใต้พื้นดินเนี่ยคือมันใช้เวลาสะสมทับถม เท่าไหร่ล่ะกว่าจะกลั่นกรองออกมาเป็นน้ำมันกว่าจะมาเป็น แร่ธาตุ อะไรต่างๆแล้วก็ผู้คนไปค้นพบเนี่ย แล้วก็ไปขุดออกมาเนี่ยมันมันง่ายคือเขาผลิตผู้คนพยายามอยากจะได้ ก็พยายามผลิตเครื่องจักรอะไรขึ้นต่างๆขึ้นมาเพื่อให้มันได้ผลผลิตเร็วธรรมชาติก็ถูกทำลายเร็วแล้วมันจะซ่อมแซมมันได้ยังไง ก็นี่แหละคือเพราะมันเสียสมดุล มันเสียสมดุลมันเหมือนมันเหมือนว่าน้ำหนักที่มันเท่ากันแล้วก็ถูก ถูกหั่นออกไปอ่ะ เนี่ยตาชั่งที่มันถูกหั่นออกไปฝั่งหนึ่ง มันก็มีปัญหาดิมันทำให้เกิดปัญหาปัญหามันก็มี ก็โลก มันเป็นอย่างเงี้ยก็คือเขาบอกว่าผู้คนนั่นแหละ ทำไมมันถึงร้อนขึ้นใช่ไหม มันมันไม่มันไม่ได้ร้อนขึ้น เพราะว่าดวงอาทิตย์สองดวงแต่มันร้อนขึ้นด้วยดวงอาทิตย์ดวงเดียว แต่ชั้นบรรยากาศเนี่ย ชั้นบรรยากาศมันบางมัน มันบาง มันถูกทำลาย ทีนี้ก็คือพวก แสงเนี่ยก็คือก็เข้ามาเข้ามา คือเข้ามามากอ่ะเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกมาก แต่ความอยากของผู้คนมันทำลายทุกอย่าง ทำลายกันเองทำลาย ทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งสิ่งไม่มีชีวิตทำลาย สัตว์บกสัตว์น้ำทำลายทุกอย่าง อย่างงูวิ่งผ่านแล้ว ก็ฆ่ามันตายมันไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยแค่มันผ่านมา มันไม่มีพิษด้วยซ้ำ เนี่ยแมลงสาบวิ่งผ่านมาก็กระทืบมันแบนตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม คือมันเป็นอย่างนั้น คือผู้คนเนี่ยมัน มันทำลายได้เร็ว แล้วก็ ทำลายได้ลึกซึ้ง ทำลายได้รุนแรงปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นมา คือเขามันมีคนพูดเรื่องพวกนี้อยู่แต่ว่า ส่วนน้อยไงส่วนน้อยที่ตระหนักถึงแต่ว่าส่วนใหญ่คือไม่ได้สนใจอย่างคนไทยเนี่ยก็เช่นกัน ไม่ไปสนใจอะไรก็คือพวกที่ อนุรักษ์ อนุรักษ์ ธรรมชาติอยู่ไหนกันหมดอ่ะ อนุรักษ์ธรรมชาติอยู่ไหนกันหมด ทีนี้พวกดูแลพวกดูแล ดูแลไม้เขาดูแลไม้จริงไหมเขาดูแลป่าจริงไหมหรือปล่อยให้พวก อื่นเขาไปตัดไม้ได้เห็นไหมทำไมนายทุนเขาถึง ทำลายป่าทำลายภูเขาได้เยอะทำไมภูเขามันถึงถูกระเบิดด้วยกันที่มีคนมีเงินไปซื้อ ไปซื้อภูเขาอ่ะ จากความอยากของผู้คนตอนนั้นก็อยากจะให้ธุรกิจมันเจริญไง ถ้าหากว่าอยู่เป็นเนี่ยถ้าหากว่าผู้คนมันอยู่อย่างสมัยก่อนเป็นเนี่ย มันจะไม่ใช้มันจะไม่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติขนาดนี้ อ่าแต่ทีนี้มันผ่านมานาน หลายปีผ่านมาอะไรอะไรต่างๆก็คือก็ นี่แหละ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆผู้คนเนี่ยก็เปลี่ยนไปเห็นไหมก็ก็เปลี่ยนไป อะไรๆต่างๆก็เปลี่ยนไป ก็มาจากไหน มาจากความอยากเป็นเหตุ มองให้ดีเนี่ยตัวปัญหาก็คือความอยากนี่แหละ อยากมีเมียหลายคนอยากมีกิ๊กเห็นไหม อยากมีลูก อยากอยากเป็นคนดังอย่างเงี้ยอยากร่ำรวย อยากมีตำแหน่งคือมันมีแต่อยากอะก็ทำตามความอยากเมื่อ คือเอาง่ายๆสิบคนเนี่ย มันมีสิบคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่พอเพียงอยู่เป็น แล้วอีกเก้าคนเนี่ย เขาก็แย่งชิงกันแล้วใครจะเดือดร้อนนะ เห็นไหมใครจะเดือดร้อนมันก็เก้าคนนั่นแหละเดือดร้อนแล้วก็มีผลมาสู่ไอ้คนหนึ่งด้วยเพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่เป็นเนี่ยก็คือมันก็ถูกมองถูกอิจฉาอยู่แล้ว อืมเพราะว่าคนอยู่เป็นเนี่ยเขาจะมีทุกอย่างนั่นแหละเขามีทุกอย่าง แต่เขามีเขามีไม่เยอะเขามีไม่มากแต่เขามีมีพอของเขาเมื่อมีพอของเขาคนอื่นเขาเห็นเขาคือมันแย่งชิงกันน่ะก็คือเมื่อฝ่ายฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เสียผลประโยชน์ ก็ต้องมาขอเอาคนที่เขาไม่เดือดร้อนเนี่ยแล้วก็คือคนที่อยู่เป็นในคนคนเดียวเนี่ย ก็เป็นเหตุให้เดือดร้อนเช่นกัน ก็เพราะว่า มันมันถึงกันไงเพราะมันถึงกัน ก็เหมือนนี่แหละทางโลกน่ะเขาก็วิ่งเต้นก็หาเงินหาหาเงินทอง หาเงินทองเข้าของเครื่องใช้ แต่ ปัจจุบันนี้เขาก็มาหาในวัดเห็นไหม มาหาในวัด เพราะว่าเพราะว่าวัดมันมีเงิน แล้วก็เริ่มมาหากินในวัด ก็เริ่มมีคนบวชมาหาผลประโยชน์ในวัดอีกเห็นไหม เพราะอะไรเพราะความอยากนั้นอะไรเป็นเหตุอ่ะ จะบอกว่าเงินเป็นเหตุไม่ใช่นะไม่ใช่เป็นเหตุก็คือมาจากความอยากนี่แหละความโลภนี่แหละเป็นเหตุ เงิน เงินวัตถุสิ่งของคือมันไม่ใช่เหตุจะไปโทษเหตุภายนอกไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่า คนนั้นคนนี้เพราะว่าผู้หญิงไม่ใช่เพราะว่าเงินก็ไม่ใช่แต่เพราะความอยากนั่นแหละตรงนี้ใครจะมองเห็นบ้างนักปฏิบัติส่วนใหญ่ก็ยังมองไม่เห็นเลยก็ยังโทษ พระบวชมาเนี่ยก็คือผู้ที่บวชมาก็ยังโทษว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นภัยต่อนักบวชเป็นภัยต่อพรหมจรรย์คือมันไม่เป็นภัยหรอกผู้หญิงก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็เป็นอย่างนั้นของเขา ถ้าหากว่าจิตใจมันมันมันไม่ไปยุ่งเกี่ยวซะมันมันจะมีเรื่องราวไหมไม่มี เงินทองก็ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันมันเหมือนกับว่าเคลื่อนไปเคลื่อนมาน่ะมันถูกย้ายไปย้ายมา ไม่ไปยุ่งกับมันมีปัญหาไหมไม่มี เงินทองผู้หญิงอะไรต่างๆยศถาบรรดาศักดิ์มันไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหามันก็คือความอยาก ผู้คนโลกก็เช่นกัน โลกเนี่ยผู้คนอาศัยโลกอยู่ เออคืออาศัยทุกสรรพสิ่งของธรรมที่เป็นธรรมชาติอยู่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ใต้ดิน ผู้คนย่อมอาศัย อาศัยมันเป็นอยู่อ่ะทีนี้ก็คือ เมื่อเมื่อบางอย่างมันถูกทำลายนะถูกทำลายอย่างป่าเขาอย่างป่าเขาถูกทำลาย สัตว์ต่างๆ ที่อาศัยป่าเขาเนี่ยมันก็ คือมันมันก็ต้องหนีใช่ไหมล่ะตัวไหนหนีรอดก็รอด ที่หนีหนีไปหนีไปมันก็แออัดกันแออัดกันคนก็ลุกล้ำเข้ามาที่ก็คือ เมื่อคนเห็นนะอ้าวก็เห็นนู่นนั่นนี่เยอะแยะมันก็อยากจะกินก็เริ่มลงมือลงมือจับลงมือฆ่ากินเอาไปขายมันก็เริ่ม น้อยลงน้อยลงน้อยลงทุกอย่างผู้คนก็บุกรุกป่าเขาก็เป็น สัตว์มันไม่เคยบุกรุกใครนะมันอยู่ตามป่าเขาก็มันแต่ว่าผู้คนนี่แหละ ผู้คนนี่แหละ มันอยากจะได้เงินมันก็บุกรุกนู่นนี่นั่นแล้วก็เพื่อที่จะใช้สถานที่เนี่ยทำเงินให้มัน มันก็เลยบุกรุกป่าแล้วก็สัตว์ต่างๆพืชไม้ธัญญาหารต่างๆมันก็เลยเริ่ม เริ่มที่จะ เอ่อเสียสมดุลคือน้อยลงทุกทีทุกที ทีนี้น้อยลงทุกทีทุกทีก็น่นแหละคนที่เขา เอ่อกอบโกยก็คือคนที่ผลิตอาหาร คนก็เลยคนก็เลยไปจิ้มตากันอยู่ที่ตามตามห้างร้านสรรพสินค้าไปแย่งกันซื้อกินอยู่นั่น เพราะว่าป่าเขามันน้อยและธรรมชาติก็น้อย ในน้ำไม่ค่อยจะมีปลาในนี้ในนาก็ไม่ค่อยจะมีข้าวแล้วเป็นอย่างอื่นไปหมดกลายเป็นในน้ำเป็น ในน้ำก็เป็นสารเคมีมากกว่า ในนาก็เป็นอะไรเป็นหนี้มากกว่า ในนาก็เป็นหนี้นะไม่มีแปลงไหนไม่ไม่ติดหนี้อ่ะ เนี่ยนี่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะเป็นนงเป็นหนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองก็สร้างขึ้นมาเอาเอาไหนหรือเอาเข้าธนาคาร นั่นเป็นหนี้ฉะนั้นเลยก็มาจากไหนความอยาก นี่แหละไอ้อยากเนี่ยเป็นเหตุเป็นเพศภัยของ ของทุกอย่างเลย ตัวอันตรายความอยากเนี่ยมันตัวร้าย มันถึงพระพุทธเจ้าถึง ชี้บอกตรงจุดไงความอยากแล้วตัณหานี่แหละมันเป็นเหตุให้เกิดทุกอย่าง หรือเรียกว่าเหตุเหตุหนึ่งนำไปสู่ผลนั้นหลากหลายความสูญเสียของของ โลกใบนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะความอยาก เขารบราฆ่าฟันกันจนถึงทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะความอยาก อยากจะเอาชนะกันอยากจะเป็นใหญ่อยากให้เขาอีกฝ่ายยอมรับ มันก็เลยไม่ยอมกันอีกฝ่ายก็ไม่อยากจะแพ้มันมีแต่อยากเท่านั้นน่ะ เห็นไหม เออโลกเนี่ย คือมันโลกนี้มันเรื่องราวมันเยอะแยะมันพูดไม่หมดหรอกเพราะมันเยอะแยะนี่แหละมันเยอะแยะไปหมดบางสิ่งบางอย่าง ขนาดว่ามันรู้สึกรับรู้อยู่มันก็ยังอธิบายไม่ได้เลยว่ามันบางทีมันเห็นเร็ว มันเห็นเร็วไม่รู้จะพูดออกมาเป็นออกมาสู่ภาษาเป็นยังไงบางทีมันต้องใช้วิธีการพิจารณาจดจดจ้องจ้องมัน จดจดจ้องจ้องก็ถึงได้เข้าใจว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันคืออะไรแล้วยัง มันคืออะไรแล้วก็ไปหลงไอ้ที่มันคืออะไรอย่างอีกอีกนั่นแหละเราคิดว่าเป็นปัญหาแล้วก็มันเกิดทั้งอยากได้ไม่อยากได้ขึ้นมากับ อะไรต่างๆนั่นแหละ ความเชื่อนั่นแหละ เขาเชื่อว่า ปลัดขิกเนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นของขลังมันจะเป็นเสน่ห์ เออเขาคิดว่าห้อยปลัดขิกแล้วมันเป็นเสน่ห์อย่างเงี้ย คือมันแล้วแต่ว่าที่ไหนเขาเชื่อแบบไหนบางทีมันเชื่อไม่ตรงกันหรอก อ่ามันเชื่อไม่เหมือนกันบางคนเขาห้อยปลัดขิกเขาคิดว่าไอ้เนี่ยมันเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม อ่าทำให้มีแฟนทำให้มีเมีย แล้วบางคนก็บอกว่าเออปลัดขิกเนี่ย บางทีมันก็มันก็ขลังก็นำโชคอย่างเงี้ย คือมันเชื่อไปหลายๆอย่างความเชื่อของผู้คนเนี่ยมัน มันไม่ตรงกันน่ะ คืออย่างสิ่งเดียวกันแต่มันเชื่อคนละมันไปคนละแนวไง แล้วทีนี้ไอเดียไอเดียตูดเลียก้นเนี่ยมันอาศัยอะไร คือ คนเนี่ยมันเป็นเป็นประเภทที่ชอบของแบบนี้ไงมันก็เลยมาตั้งตัวอุปโลกแล้วก็คิดว่าแล้วก็ไปพูดว่า มันเป็น อะไรอ่ะ มันเป็นของเก่ามันเป็นของ อะไรอ่ะศาสตร์อะไรต่างๆคือมันบ้าพวกนี้มันวิปลาสหนัก คือมันอาศัยความอยากไอ้คนที่ชอบอย่างนั้นนี่คือมันก็มานะสิ เออคนมันชอบเยอะอย่าบอกนะคนไทยเนี่ยโคตรงมงายเลยนะจะบอกให้ งมงายกว่าคนที่เขาไม่มีศาสนาอีกคนไทยเนี่ยก็คือ ทะเบียนบ้านพุทธแต่ บอกเลยว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโคตรงมงายเลยงมงายแบบผิดหลักผิดทางแบบโงหัวไม่ขึ้น คือง่ายๆก็คือจุดจมอ่ะจมในที่มืดมิดอ่ะแก้ไขไม่ได้ เห็นไหมเขาถึงมีทรงมีสื่อไปตามตรงเป็นข่าวมันก็ยังออกมาแก้ตัว แก้ตัวเท่านั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นหมอดูหมอเดาไม่ว่าจะเป็นพระที่ปลุกเสกทำพิธี ไม่ว่าจะอะไรต่างๆคือมันมีคำอธิบายเท่านั้น มันอาศัยคือมันคิด เพื่อที่จะพูดให้ตัวเองเนี่ย ดูดี ดูดีมีคนเชื่อ พ้นมลทินมันจะทำอย่างนั้นมันจะพูดไปอย่างนั้น แล้วทีนี้ ความเชื่อของคนไทยมันแตกกระจัดกระจายไปหมด มาเชื่อมามาเชื่อ แม้แต่คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย มาสวดมนต์นั่งสมาธิ บอกว่าเดินปัญญาเนี่ยโอ้โหจะขี้เล็บเองไอ้ที่มาถูกทางมันขี้เล็บเองแต่ที่ ไอ้เยอะแยะเนี่ยมันผิดทางไง บางคนก็ไปติดอยู่ที่สวดมนต์บางคนบางคนก็ไปติดอยู่ตรงที่ว่าต้องสมาธิบางคนก็ไป ติดต้องจุดธูปจุดเทียน บางคนก็ไปติดอยู่ที่ว่าต้องนั่งสมาธิบางคนก็ต้องไปก็ไปติดอยู่อะไรหลายๆอย่าง ใครอะที่มันจะผ่านอะไรหลายๆอย่างมาโดยที่ว่า แบบไม่ต้องไปติดอะไรอ่ะ มันจะมีสักกี่คน คือน้อยมากอ่ะ ก็เนี่ยก็คือมันจึงอยู่ในเราอยู่ใน อยู่ในความเป็นเรื่อง ชิบหายไง ระบบ ศาสนากำลัง กำลังชิบหาย มันก็มาจากความอยากนั่นแหละ เขาพูดมาอย่างนั้นโอ้ยน่าจะดี มันก็ไปแล้วเห็นไหมมันก็ไปแล้วเพราะมันมีหลายๆอย่างมันแทรกเข้ามาไง มันเป็นความอยาก มันมันมันไม่ได้เป็นไปตามธรรมก็พูดอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่า บางทีมันมีที่ให้หยุด บางทีมันมีที่ให้อยู่แต่ แต่ไม่อยากอยู่เนี่ยก็พยายามแสวงแสวงหาที่ใหม่มันก็เป็นความอยากแทนที่จะอยู่ภาวนาไป ที่นั่นอ่ะมันมันเป็นที่น่าภาวนาถ้ำก็มีพื้นราบเดี๋ยวก็มีก็ทำทางโยกมซะ อืมเอาหินเอาอิฐบล็อกมา ทำเอา เอาหินมาเทก็ได้ หินกรวดมาเท แล้วก็เอาอิฐบล็อกไปเรียงเรียงเรียงกั้นเป็น ทางเดินจงกรมก็ได้ แต่ก็ว่านะอย่างว่าเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้บวชมาเพื่อ นิพพานเขาก็บวชมา อย่างนั้นแหละ บวชเพราะว่าอยากจะบวชอ่ะ บวชเพราะว่า มันมีมันมีปัญหาอย่างเงี้ย เราถึงบอกว่าบวชมีหลายบวชบวชลี้บวชรองบวชคลองประเพณีหนีสงสารผ่านเข้าสุขสนุกกับเพื่อน ให้บวชแบบไหนบวช บวช บวชนี้สงสารมันมีน้อยมันมีน้อยมากผู้ปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติธรรมแบบนี้สงสารนี่ก็น้อยมาก แต่ปัญหาของ คือปัญหาของความ คลาดเคลื่อน ปัญหาของมิจฉาทิฏฐิปัญหาของความเห็นผิด มัน มันก็ต้องแก้ที่เจ้าตัวเองนั่นแหละ เจ้าตัวมันต้องแก้มันต้องเอาใหม่กูจะ ปฏิบัติธรรมเพื่อไม่เกิดอีกเนี่ยมันต้องมามันต้องมันต้องมีความ รู้สึกแบบนี้ขึ้นมามันถึงจะ ดีได้ ไม่งั้นมันก็จะหลงเนี่ยหลงข้อวัดข้อปฏิบัติอย่างนั้นแหละ แล้วก็มาชื่นชมแต่เฉพาะข้อวัดข้อปฏิบัติที่ตนเองทำได้ ครูบาอาจารย์พาทำอย่างนั้นอย่างนี้ พาพับอย่างนั้นอย่างนี้พานุ่งอย่างนั้นอย่างนี้ พาไหว้อย่างนั้นนี้ ก็ศีลปตุปาทานนะ ติดในข้อวัดข้อปฏิบัตินี่แหละ ชื่นชอบว่ามัน เป็นระบบระเบียบอันนี้มันเป็นความชอบไง มันก็ผ่านไม่ได้ ก็ติดอย่างเงี้ย บางคนก็ติดสมาธิติด เอ่อ โลกียฌานอย่างเงี้ย ติดโลกียฌานติดโลกียธรรม บางคนก็ไปสวรรค์ไปพรหมเพราะการให้ทานรักษาศีลบางคนก็ไป สวรรค์ไปพรหมเพราะสมาธิอย่างเงี้ย มันไม่ได้เลยไงอืมแต่ไปเป็นอริยะด้วย ศีลสมาธิปัญญาหรือว่าฌานเนี่ยมันมันน้อยไง มันก็ปัญหานี่มันก็ มันเยอะแยะนั่นแหละเรื่องวัดเรื่องวาก็เยอะแยะไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะแถวแถวหลายๆที่นั่นแหละมีปัญหาเรื่องนี่แหละ ไอ้ แพ้กิเลสอะ อยู่ที่บ้านก็กำลังเป็นปัญหาตอนนี้ มันไม่มีข้อมูลว่า อะไรเกี่ยวกับ คือซ่อมแซมอะไรในวัดเลยนะคือตามอำเภอใจอ่ะ ชาวบ้านห้ามก็ไม่ฟัง บอกว่าจะฉลองโบสถ์เนี่ย จะฉลองโบสถ์วันไหนยี่สิบกว่า เมษาเมษาวันที่ยี่สิบกว่าก็เห็นบอกว่า จะเอาเงินที่ไหนเงินมันหมดแล้วก็พระเบิกไปหมดเราเมื่อวาน โทรมา เขามาเล่าให้ฟัง ก็เลยได้คุยกับโยมแม่ว่าเออเป็นกัน คือก็เคยพูดให้ฟังตั้งนานแล้วว่าพระดีๆเนี่ย พระดีๆกับไม่ไม่มีคนรักษาก็มารักษาพระเร็วๆอย่างนี้ ก็ แล้วก็ ก็นี่แหละชาวบ้านมันก็เลยชาวบ้านแล้วก็หมู่บ้านทั้งวัดมันก็เลยไม่สว่างไสว ก็พากันทุกข์กัน ทั่วหมู่บ้านอย่างนี้เพราะปัญหาก็เพราะว่ามามาจาก ศูนย์รวมของ ของ ของชาวบ้านนั่นแหละก็คือวัดหรือว่าพระในวัดนะ ไม่ดี พากันชอบนัก สวดเก่งพูดเก่งหาเงินเก่งชอบกันจัง ผลผลออกมาก็เป็นอย่างเงี้ยก็เดือดร้อนกันไปทั่ว พระก็ ทุกข์ใจชาวบ้านก็ทุกข์ใจ เพราะว่ามันมีปัญหาไง ชาวบ้านก็จะไม่ให้พระอยู่เพราะพระพูดไม่ฟัง ก็เบิกเงินไปซะจนจะหมด กรรมการก็ ก็ยังไปพาเขาไปเบิกก็รู้ว่ารู้ว่าใช้จ่ายไม่ไม่ถูกทางอยู่ ก็ยังจะ ไปเบิกให้เขาอยู่ก็ไปเซ็นเบิกให้เขา เราก็เราก็ตำหนิไปแล้วก็ว่า คือก็เล่าให้พูดกับโยมแม่นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าให้ประชุมกันเอาไอ้ผู้ใหญ่บ้านไอ้ผู้ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านมันก็เป็นมันก็เป็นรุ่นน้องแหละแต่ว่าศักดิ์มันเป็นลุง หลักๆมันก็ชอบเล่นการพนันนะนะ มันมันก็ไม่ได้มีความรู้ในด้าน วัดวาอารามมันก็ไม่ได้มีศรัทธงศรัทธาอะไรหรอกพวกนี้ เลยบอกว่าทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยทั้งกรรมการวัดนั่นแหละ แล้วชาวบ้านนะก็คือต้องคุยกันปรึกษาประชุมกันว่า จะเอายังไงเนี่ยเมื่อปัญหามันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้องจับมือกันเข้มแข็งด้วย ไม่ให้อยู่ก็คือไม่ให้อยู่ ถ้าอยู่แล้วเป็นปัญหาเนี่ยก็นิมนต์หนีเลย นิมนต์ออกนอกวัดชาวบ้านจะได้มีความสุขขึ้นจะได้เป็นบุญเป็นกุศลถ้าหาว่าหาพระดีๆ มาแทนที่ได้แล้วก็ก็บอกว่าตกลงกันให้ดีว่าจะเอาพระองค์ไหนรูปไหนก็ต้องให้มันลงใจกันไม่งั้นเอามามันก็จะทะเลาะกันอีก คือตอนตอนนั้นเราแวะไปก็บอกว่าก็ได้ นั่นแหละไอ้หลวงหลวงพี่จอยเนี่ยเขาก็ถึงเขาจะ อ่านหนังสือไม่ออกสวดมนต์ไม่ไม่ได้เพราะอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยแต่เขาปฏิบัติดีไงแต่ชาวบ้านเห็นว่า มองคนแต่ภายนอกเขาสวดอะไรไม่ค่อยจะได้อ่านหนังสือ ก็ไม่ออกเขียนไม่ได้ก็ไม่ชอบก็กลายเป็นเข้าข้างพระผิด ก็ทำให้ ชิบหายเลยทีนี้คือทั้งวัดทั้งศรัทธาของชาวบ้าน มันก็ คือสมมันก็สมควรนั่นแหละก็สมก็สมควรโดนอย่างนั้น ที่บ้านที่หมู่บ้าน ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านรุ่นก่อน กินเงินวัดก็ เป็น เป็นเปรตเยอะ แถวบ้านเราอ่ะ เป็นเปรตเดินเข้าออกวัดนี่แหละ หากินกับวงกับวัดทั้งในวัดทั้งนอกวัดเป็นเปรตกันเต็มเลย